Ding ding ding.
สวัสดีค่ะ แม่กุหลาบและน้อง
ชูใจค่ะ
มีแม่ๆหลายท่านนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาเริ่มติดตามเพจ แล้วก็ฝึกพูดภาษาอังกฤษกับน้องชูใจ บอกว่าอยากจะได้ประโยคง่าย ๆ ที่ใช้พูดกับลูกในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน วันนี้แม่ก็เลยรวบรวมมาให้นะคะ เราจะมาเริ่มฝึกประโยคง่าย ๆ แล้วก็ทบทวนประโยคกันพร้อมไหมคะ
ผมนะคะ
หนูตื่นนอนตอนเจ็ดโมงเช้า
I get up at seven o'clock.
หนูจัดที่นอน
I make the bed.
หนูพับผ้าห่ม
I fold the blanket.
หนูปิดแอร์
I turn off the AC.
หนูแปรงฟัน
I brush my teeth.
หนูอาบน้ำ
I take a bath.
หนูล้างหน้า
I wash my face.
หนูสระผม
I wash my hair.
หนูเช็ดตัวจนแห้ง
I dry myself.
หนูแต่งตัว
I get dressed.
หนูทาแป้ง
I put on powder.
หนูหวีผม
I comb my hair.
หนูกินอาหารเช้า
I have breakfast.
หนูดื่มนม
I drink milk.
หนูดื่มน้ำ
I drink water.
หนูทำความสะอาดโต๊ะ
I clean up the table.
หนูเอาจานไปวางที่ซิงค์
I put the plate in the sink.
หนูล้างมือ
I wash my hands.
หนูจุ๊บแม่
I kiss my mom.
หนูไปโรงเรียน
I go to school.
หนูหนูไปโรงเรียนยังไงคะ
How do you go to school?
หนูไปโรงเรียนด้วยรถยนต์
I go to school by car.
ประโยคแบบนี้นะคะ เป็นประโยคที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปฝึกพูดกับลูกได้ตั้งแต่เช้าจนถึงก่อนที่น้องๆจะไปโรงเรียนนะคะ คลิปต่อไปแม่จะทำเป็นคลิปที่เกี่ยวกับหลังจากที่เด็กๆเลิกเรียนกลับมาที่บ้านแล้วนะคะ ว่าเราจะพูดประโยคอะไรกับลูกได้บ้าง อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.